จุดพลุเจ้าพ่อเพลงเศร้าบอยพีซเมคเกอร์ปล่อยเพลงฉันจะจับมือเธอไว้ยอดวิวพุ่งสูง 10 ล้านวิว สมกับฉายาเจ้าพ่อเพลงเศร้าเป็นที่สุดสำหรับบอยพีซเมคเกอร์ที่ล่าสุดกลับมาเขย่าวงการเพลงละครอีกครั้งในฉันจะจับมือเธอไว้เพลงประกอบละครดราม่าสุดเข้มข้นบ่วงวิมาลาของผู้จัดคนเก่งหนิงปณิตา ซึ่งงานนี้เสียงของหนุ่มบอยที่ไม่เคยทำให้แฟนๆผิดหวังประกอบเข้ากับเนื้อเพลงละครได้อย่างลงตัวและเพียงแค่สตาร์ทปล่อยเพลงออกมาได้เพียง 6 วันยอดพุ่งแรงผ่านทาง Facebook ของบอยเข้าสู่ 10 ล้านวิวอย่างรวดเร็วหากย้อนกลับไปกับผลงานที่ผ่านมาบอยพีซเมคเกอร์เคยฝากความประทับใจและสร้างชื่อเสียงผลงานเพลงประกอบละครมาแล้วมากมาย ส่วนสูตรสำเร็จเพลงนี้ฉันจะจับมือไว้ยังการันตีได้ว่าเสียงเนื้อร้องสะเทือนอารมณ์และ inner เบอร์แรงช่วยเสริมพลังความดราม่าให้แฟนละครได้อินเพิ่มเติมหนักมากมาก คิดไม่ผิดที่ผู้จัดตัวแม่อย่างช่อง 7 HD อย่างหนิงปณิตาขอให้บอยพีซเมคเกอร์ศิลปินในดวงใจมาช่วยกระตุ้นต่อนความดราม่าในครั้งนี้ได้แบบสมบูรณ์แบบจริงๆค่ะ